ดูวิธีการตรวจพระที่สยามอมูเลตพร้อมรับความรู้จากผู้เชี่ยวชาญ ทั้งอาจารย์ทัศน์และอาจารย์กลั่นด้วยกันนะคะ
Siamamuletcollection ดอท คอม ตรวจพระด้วยวิทยาศาสตร์ ปล่อยพระในตลาดโลก
ก็เป็นพระ อันนี้ก็จะเป็นพระที่มีคล้ายๆว่าเขาเรียกผง ผงผงมวลสารเกสรดอกไม้ ใช่ครับผมเนี่ย
ไหนคะอาจารย์
ตรงนี้ครับ สังเกตคราบขาวๆเลยครับ ละเอียดละเอียดเนี่ยครับ
ค่ะ เป็นเย็น
แคนไซต์ก็เรียกอีกอย่างหนึ่ง
อืม
ก็เรียกพระก็เรียกเป็นผงเกสร
ผงเกสร
ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่แล้วก็
เอาเอาเกสรดอกไม้มาโรยตอนที่ทำเสร็จเนี่ยนะคะ
ครับเกสรดอกบัวเกสรที่อยู่เกี่ยวกับในในในโบสถ์นะครับ
ตอนผสมเนื้อใช่ไหมครับตอนผสมแล้วจะขึ้น
ใช่ครับ
เอามาผสมใน
ต้อง
ทีหลัง
เนื้อ
ใช่ครับ
ผสมในเนื้อ
อ๋อ
มาตำ
ผสมก่อน
โอ้โห
ค่ะ
บด
มาตำบท
ค่ะ ก็ดีดีนะหอมไหมเนี่ย หรือดมหน่อย
ยิ่งเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ
น่าจะมีกลิ่น
แนะนำเนี่ยถ้าถ้าแช่ดอกมะลิสด
นะคะ
ครับผม
เขาจะดูดกลิ่นมะลิติดองค์เลย
อ๋อ
เออแช่หมายถึงว่าเอา
อ๋อ
น้ำดอกมะลิเหรอ
ไปวางในถาดในถาด
ใช่
อ๋อ
ใช่
ดอกมะลิ
ไม่ไม่ใช่น้ำนะ
ไม่ต้องหย่อนนะ
ไม่ใช่ครับ
เห็นนะ
วางบนดอกมะลิสดเลยครับ
บนดอกมะลิสดโอเค
อ่ะองค์นี้เป็นพระยุค
กลาง
กลางเพราะค่าแคลเซียมนะคะเราดู
สามสิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ
ซึ่งเกินกว่า สามสิบห้า
ใช่ครับ
นะคะ
ครับ
ยูเรเนียมทอเรียมแล้วที่อาจารย์บอกว่าเป็นผงเกสรเราดูอีกที่หนึ่งคือ
Light Element ครับ ก็คือแอล
ไลท์อันนี้
อี ครับ ห้าสิบเจ็ดจุดสามสามเปอร์เซ็นต์
ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นพวก อะไรที่ย่อยสลายได้
พวกกลุ่มอินทรีย์วัตถุ
ค่ะ
ครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ครับ
ทำไมอาจารย์แยกวัดระฆังกับบางขุนพรหมได้เร็วจังอะ
เขาดูประจำ
มันมันไม่มีหลักเกณฑ์
ประสบการณ์เขามีอ่ะที่จริงเลยดูตาเปล่ารู้เลยนะตอนแรก
อย่างถ้าบางขุนพรหมจะมีเป็นแบบไหน
บางพงก็จะมีคราบ แผ่นไตเยอะฟองเต้าหู้อะไรพวกนี้
อ๋อก็คือถ้าแบบดูแบบ
อ่าฮะ
คือบางขุนพรหมทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่จะลงปลูกใช่ไหมคะ
ส่วนใหญ่จะลงแจกน้อย
รักอาจารย์คน
อ๋อ
แล้วคนดูอีกคน
อันนี้ พิมพ์กลางนะครับ แป๊บ
กลางเลย
พิมพ์กลางบล็อกกลางเนาะ
กลางเดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์กลาง อกกลางอกอกผายเกตทะลุซุ้ม บอกกลางอกผายเกตทะลุซุ้มแผ่นไซส์ ยุคกลางยุคกลางสามสิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์
เจะรู้เหรอ
เกตทะลุนี่นะ
ทะลุ
ทะลุทะลุ
อย่างเดียวว่าสวยไม่รู้สวย
อก
สวย
ยังไงสวย
ผาย
ครับ
ยังไง
อกผาย
แรกนะ ส่งผ้าน่ะสวย
ส่งผ้าสวย
พุทธศิลป์สุโขทัยนะ
คือสุโขทัยครับเพราะอกผายอกผายอกผายสุโขทัย
มันนั่งเลยพวก มันน่าเหลืองเนาะ
หัวหน้าเหลืองแคนไตเยอะแยะหมด นี่นี่นี่ครับนี่แคนไซ
การเปลี่ยนแปลงของมวลสาร
แคนไซการเปลี่ยนแปลงมวลสาร อันนี้น่าจะเป็นอะไรนะ ดำวาว
ไหนดำมา
น่าจะดำวาวนะอันนี้ดำวาวไหม
อ๋อ
เอาวาว นี่เงิน
ตุ้มกอ
เงินเงินวาวนะ
ยันวา
เงินวาวเยอะนะอ่าไปดูซุ้มกอ นี่พระลงแล้วเนี่ยซุ้มกอ ขอ
อืม
แล้วก็พระพระองค์นี้ จะลงรักมานะฮะ
ลงหลักลอยลัก
รอยล้างรักมา แต่ก็ยังสมบูรณ์เพราะว่าอาจจะ ร่อนธรรมชาติ
น้ำมันทำอยู่เยอะนะมันรอ
ครับตังอิวครับ
คือลงเนี่ยอีกแล้วน้ำมัน
ลงรักมา
ยุคไหนนี่
นะยุคกลาง เนื้อเหลืองหัวหน้าเหลืองนะ
ขอ
อืม
ดูหลังอันหลังในเหลืองไหม
พิมพ์พระกลาง
ยุคกลางใช่
พิมพ์
ยุคกลางด้วยพิมพ์ผ้ากลาง
พิมพ์กลางยกกลางอันนี้
ครับผมนั่นทอง แต่ทองทองวาวใส่ไป
ทอง
อันนั้น
แวบแวบแวบเลย
อันนั้นทองวาวแวบแวบ
มีหมดเนาะครบเนาะ
ก็ทอง ครบละหยกก็มี
ยกก็มีเป็น
มวลสารสามเม็ดเรียงกันเลยว่า
ที่เงินก็มี
มีครับเงินวาวมีไปแล้ว
เรา
มีไปแล้วเงินวาวอยู่ข้างหน้า
เหล็กไหล
เหล็กไหลมันมองไม่เห็นแล้วครับเพราะมัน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 ฮะมันเป็น มันน้อยฮะเหล็กไหลอ่ะส่วนมากจะ เจ็ดแปดเก้าสิบสิบหนึ่งสิบสองจะเป็นพวกถ้าเป็น ของไอ้เบญจา จะขึ้นเป็นร้อยสองร้อย เบญจาพวกไอ้ ไอ้ อะไรซุ้มกอพวก นางพญาผงทุพันธ์พระรอดเนี่ยโอ้โหบาเลยขึ้นมา โอเคสมบูรณ์แบบครับสวยงามนะ กลุ่มกลาง
ยุคกลาง
ยุคกลางพิมพ์กลางยุคกลางเกตุซุ้มครับ
ค่ะด้านหลังหน่อยไหมคะอาจารย์
พุทธศิลป์สุโขทัย
ดำๆข้างหลังนี่คือ
เป็นลาลา ลาลาพวกลาลักนะลักมีลักอยู่
ลาละ
ชอบคลิปแบบนี้ กดต่อดูต่อได้เลยค่ะ
ค่ะ
สยามอมูเลทคอลเลคชั่น ดอท คอม ตรวจพระด้วยวิทยาศาสตร์ ปล่อยพระในตลาดโลก